พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดได้เลยครับ ขอเริ่มเล่นด้วยใบนี้ครับ Glacial Footstep ไล่ Glacial Footstep เสร็จแล้วผมฟิวด้วยการ์ดไอครับ ก็จะเป็น 10 Dominate ใส่วาวาอย่างนี้ตีไป 10 กันไป 3 ฉะนั้น damage จะเข้าทั้งหมด
เจ็ด
7ก็ได้มากดลดเลือดกันตรงนี้ครับแล้วลดลงไป
<laughs> ลดแล้ว
7ใช่เร็วมากจาก 20 เหลือ 13 แล้วครับ ช่วงต่อไปก็คือเป็นช่วงของ end phase ครับ เป็นช่วงที่เราจะหมอบการ์ดลงอาร์เซนอล การหมอบการ์ดลงอาร์เซนอลหมายความว่าเราจบ turn แล้วนั่นเอง นี้หลังจากหมอบการ์ดแล้วสิ่งอะไรที่ต้องทำบ้าง เริ่มจากการเคลียร์การ์ดตรงนี้ก่อน การ์ดที่โจมตีและป้องกันไปแล้วลงสุสาน
อืม
แล้วก็เอาการ์ดที่อยู่ใน pit zone ครับ กลับไปใต้กอง พวก pit zone mana ที่ใช้ไม่หายไปไหนจะกลับไปสู่กอง แล้ววันหนึ่งเราก็ได้จั่วเขาขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอาใบไหนใบบนใบไหนใบล่างขึ้นอยู่กับการวางแผนของเราเลย สมมติว่าวางไปปุ๊บ ทีนี้พิเศษของ turn เริ่มแรกจะไม่เหมือน turn ปกติก็คือ คนที่เป็นฝ่ายป้องกันจะจั่วจนครบ 4 ใบเหมือนเดิมด้วย ปกติเนี่ย Flesh and Blood จะจั่วต่อเมื่อจบ turn ของเราหรือก็คือจบ turn โจมตีจะจั่วจนมือครบตามจำนวนค่าความฉลาดของฮีโร่ในที่นี้ก็คือผมจั่วคืนให้ครบเป็น
สี่ใบ
4 ใบเหมือนเดิม ของวาวาก็เหมือนกันก็จะจั่วเพิ่มอีก 1 ใบเพื่อให้ครบ
หนึ่งใบ
4 ใบ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นเข้าสู่ turn ของฝั่งวาวาแล้วว่าวาวาจะเล่นยังไงบ้าง
ว่า
ทีนี้ก็ต้องวางแผนครับว่าจะเริ่มด้วยการโจมตีด้วยใบไหนดี แล้วเรามี mana พอที่จะจ่ายหรือเปล่า แอบบอกเคสเล็กๆของ deck วาวาเคสเล็กๆของ deck วาวาคือเราเป็นนักดาบเวทเนาะสิ่งที่เราต้องทำเราจะทำ2อย่างด้วยกันใน turn ก็คือเล่น non attack action ก็คือเป็น action ธรรมดา อย่างเช่นใบนี้ที่ไม่มีคำว่า attack อยู่ เหมือนเป็นการไล่เวทมนต์เพื่อเตรียมการก่อนจะโจมตี แล้วก็ต่อด้วยการ attack ที่เป็นการโจมตี
อืม
เพื่อให้เอฟเฟกของดาบทำงาน เอฟเฟกของดาบบอกว่าตัวดาบเนี่ยจะโจมตี2
อืม
damage ธรรมดาแล้วเป็นเหมือนดาบแทงเราเข้ามา แล้วก็มีเวทมนต์ไหลออกมาด้วยอีก2 damage เป็นการใช้ประโยชน์ให้เกิดการสูงสุดครับ
อ๋อ งั้นแสดงว่าเราก็ควรทำอันนี้ก่อน
สุดยอดถูกต้องครับ การจะเริ่มจากซ้ายไปขวาครับ จะได้เห็นง่ายใช่แต่ตัวนี้
อืม
cost 0เนาะก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมละนี้คราวนี้มีคำว่า Earth Fusion อยู่การว่าสามารถเลือกการ์ด Earth มาโชว์เพื่อ Fusion ได้บนมือมีการ์ด Earth ก็อาจจะเลือกใบสีแดงที่เราจะใช้อยู่แล้ว เพื่อให้อีกฝ่ายไม่รู้เนาะว่าเราถืออะไรบ้าง เป็น Fusion ก็เป็นการโชว์ให้ฝ่ายรู้ว่านี่นะเราจ่ายการ Fusion ละให้เขารู้ พอ Fusion เสร็จปุ๊บเอฟเฟกก็จะทำงานเขาจะบอกว่า Attack ใบต่อไปเราจะ deal 1 arcane คือมี damage เวทมนต์เพิ่มเติม และนอกจากนั้นถ้า fusion attack จะบวก 1 ด้วย และ damage เพิ่ม 1 แต่ทีนี้จะสังเกตว่าการ์ดใบนี้มีคำว่า go again คำว่า go again หมายถึงว่าหลังจากเล่นใบนี้แล้วยังสามารถเล่นต่อได้ อย่างที่ผมเล่นใบเมื่อกี้ถามว่าทำไมผมไม่เล่นต่อ เพราะว่ามันไม่มี go again ละใน1
อ
turn เราจะเล่นได้แค่ 1 action เท่านั้น
ืม
แต่สำหรับคนนี้เนี่ยในเมื่อมี go again ก็สามารถเล่นต่อได้นั่นเองครับ โอเค ต่อไปสิ่งที่ต้องทำก็คือการโจมตีเนาะจะสังเกตว่าสีแดงสีเหลืองลาย3เท่ากัน แต่ใบหนึ่งตี7ใบหนึ่งตี6 ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราควรจะการ์ดสีแดงในการโจมตีใช่ครับ
ค่ะ ก็คือใบนี้
ถูกต้องเลยการจะโจมตี7ทีนี้ก็ต้องจ่ายค่าจ่าย resource ทั้งหมด3 resource ก็ต้องเอาใบสี
นี่
ใช่ถูกต้องครับสีฟ้ามา pitch เพื่อการไล่โจมตีออกมาถูกต้องครับ
<laughs> ตรงนี้นะคะ
ทีนี้ก็จะเริ่มเกิดการโจมตีละขั้นต้นก็คือตี7พร้อมกับบวก1เป็นโจมตี8แล้วก็ยิง1 Arcane Damage
อื ม
ทีนี้ damage เวทมนต์สามารถป้องกันได้ด้วยอะไร damage เวทมนต์สามารถป้องกันด้วยอุปกรณ์ที่เขียนว่า Arcane Barrier แต่ในที่นี้ฝั่งผมไม่มีเลยก็แสดงว่าผมไม่สามารถป้องกันอะไรที่เกี่ยวกับเวทมนต์ได้เลยก็ต้องรับ Arcane Damage จะ resolve ก่อนก็คือรับก่อน1 damage จาก Arcane แล้วต่อไปก็คือ damage จะบวกเพิ่มอีก1เนาะเป็นโจมตี8ก็ขึ้นอยู่การป้องกันของฝั่งผมแล้วว่าผมอยากป้องกันที่เท่าไหร่
อืม
สมมุติเลยว่าป้องกันที่ 9 เลย ป้องกันเต็มที่เลยไม่ให้ damage เข้า มีการป้องกัน 3 ทั้งหมด
อืม
3 ใบกัน 9 damage Priority ก็จะกลับไปที่วาวาหรือสิทธิ์ในการเล่นว่ามี Attack Reaction เพิ่มไหมวาวาอยากเอาดาบมาตีต่อเนาะเพราะว่ายังเหลือ mana อยู่ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราขาดไปคือ Go Again สิ่งต่อไปคือ Attack Reaction ที่ทำได้ ทีนี้ก็จะมาดูที่อุปกรณ์ครับ อย่างอุปกรณ์ของวาวามีสิ่งที่เรียกว่ารองเท้านี่รองเท้าบอกว่าใช้เป็น
อืม
Attack Reaction ครับ จ่ายเพิ่ม1 mana ทำลายการ์ดรองเท้าใบนี้ครับ Target Attack Action Card จะมี Go Again
อืม
แต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่าจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีการเล่น non attack action card ไปก่อนแล้วใน turn นี้ ซึ่งวาวามีการเล่นใบนี้ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าเนี่ยสามารถใช้งานได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดเป็น
อืม
attack reaction ทีนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องจ่ายอีก1 mana ก็มีการมือเหลือใบหนึ่งเนาะเป็นสีเหลืองให้2 mana ครับ เราก็จะมีวางเขาเรียกเหมือนกับ marker ไว้ว่าตอนแรกเนี่ยเราใช้สีฟ้าเนาะ mana เราเหลือศูนย์ละก็เลยไม่มีการวางกัน แต่ตอนนี้สีเหลืองให้2
อืม
mana เราใช้ตรงนี้ไป 1 แล้วก็จะมีการวางลูกเต๋าให้ทั้งตัวเองและอีกฝ่ายรู้ว่าใช่ว่าเราเหลือ
ว่าเหลือหนึ่ง
resource อยู่1 resource นั่นเองครับทีนี้ก็จะเริ่ม
อืม
resolve แล้วผมไม่มี defense reaction ก็จะต้องยอม take damage แล้วว่าโจมตี8จะป้องกัน 9 ก็ไม่มี damage เข้ามา แต่ว่ามี go again ต่อไปเหลือ1 mana ที่เหลือก็จะมาโจมตีด้วยดาบครับมันเขียนว่า one per turn attack action จ่าย1แล้วอย่างที่บอกไปถ้ามีการไล่ non attack action กับ attack มันจะยิง2 arcane damage พร้อมตี 2 ธรรมดาด้วย mana ตรงนี้ก็ใช้จ่ายออกมา ผมก็จะต้องรับ arcane damage ก่อน 2 ครับหลังจากนั้นก็โดน
ค่ะ
damage เข้ามาอีก 2 เหลือ 15 แล้ว
อืม
ทีนี้ทุกอย่างวาบาก็หมดละก็ต้องบอกว่าจบ turn พอจบ turn เราก็เคลียร์ของทุกอย่างลงสุสานการที่ป้องกันก็ไปสู่สุสาน
แล้วอันนี้ต้องกลับมานี่ไหมคะหรือว่าลง
ไม่ครับพอใช้เสร็จมันบอกว่าต้อง destroy ก็แสดงว่าต้องลงสุสานเลย
อืม
ทีนี้จะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะคว่ำแยกไว้ก็ได้ แล้วแต่เราแล้วอาวุธก็กลับไปเหมือนเดิมอาวุธเป็นสิ่งที่ใช้ได้เรื่อยๆการ์ดที่ pitch mana กลับไปอยู่ใต้กองครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็หยิบกลับไปอยู่ใต้กอง แล้วแต่เราว่าเอาใบไหนบนล่างก็ได้โดยจบ turn ของตัวเองจะจั่วการ์ดคืนให้เป็น4ใบเหมือนเดิม ทีนี้จะเห็นเลยว่าคนที่ป้องกันจะเหลือการ์ดแค่ใบเดียวแล้วไม่ได้จั่วคืนหมายความว่าถ้าเราป้องกันมากเกินไปเราก็จะไม่สามารถโจมตีคืนได้ เพราะว่าไม่มีการ์ดฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือแค่ใบเดียวแล้วทีนี้เข้า turn เหลือใบเดียวถ้าจะร่ายใบนี้ก็ร่ายไม่ได้อีกเพราะว่าต้องจ่าย3 mana ไม่มีการ์ดที่มาจ่าย mana ได้นี้อาร์เซนอลเป็นอะไรก็ต้องดูว่าอาร์เซนอลเป็นใบนี้เป็น non attack action ใบนี้บอกว่าทิ้งการ์ด1ใบ หรือว่าถ้าหากวาวาไม่จ่าย2 resource ทีนี้ต้องขอดูมือวาวาว่า มีอะไรต้องจ่ายเป็น resource หรือเปล่า โดยทั่วไปคนก็จะไม่ค่อยทิ้งการ์ดกันเท่าไหร่ เพราะว่าการทิ้งการ์ดมันก็เสียไปเปล่าๆเนาะ สู้เราจ่าย resource แล้วให้การ์ดกลับกองดีกว่า ในที่นี้ก็อาจจะจ่ายเป็นใบสีเหลืองใบนั้นครับ เราขอจ่าย2 resource ครับเป็นสีเหลือง
ทำไมเราถึงเลือกใบนี้คะ
เพราะว่าที่เหลือเป็นสีแดงครับได้แค่ mana เดียว ถ้าจะจ่ายต้องใช้ถึง 2 ใบสู้ทิ้งไปเลยดีกว่า
อืม
หรือถ้าบาวาคิดว่าถ้าจ่ายมา2 turn หน้าเรามีการ์ดแดง 3 ใบ มันได้แค่ใบละ1 mana เนาะ มันก็อาจจะโจมตีไม่ได้เลย อาจจะเปลี่ยนใจ งั้นหนูขอเลือกทิ้งไปละกัน ในเมื่อว่าจ่ายไปก็ turn หน้ายังไม่มี mana เล่นอยู่ดี อาจจะตัดสินใจเป็นทิ้งไปเลยก็ได้ดีกว่า ช็อตนี้เลือกทิ้ง ผมก็จะเล่นต่อแล้วว่าอ่ะเพราะงั้นผมขอใช้ค้อนโจมตีครับ ค้อนบอกว่า Attack ต้องจ่าย3 mana ก็จ่ายเป็น mana สีฟ้า และถ้าเป็นการ์ดที่มี cost 3ใบนี้จะได้บวก1 damage ก็จาก 3 ก็บวก1ก็กลายเป็น4 damage นั่นเอง ทีนี้การป้องกันมีเพิ่ม trick อีกเล็กนึง ก็คือนอกจากจะเอาการ์ดบนมือมาป้องกันได้แล้ว สามารถเอาอุปกรณ์มาป้องกันได้ด้วยจะเห็นว่าอุปกรณ์ครับมีเกราะป้องกันเหมือนกันอย่างนี้พวกนี้กันศูนย์กันไม่ได้ แต่ว่าใบนี้
กันหนึ่ง
กันได้ 1 ใช่ครับ แต่ก็จะมาพร้อมเงื่อนไขอันนี้base break ก็คือป้องกันปุ๊บมันจะเขียนบอกเลยว่า ถ้าป้องกันเสร็จแล้วจะถูกทำลายทันที
อืม
ก็คือสามารถกันได้เพียง 1 ครั้งส่วนว่าวาวาป้องกันที่1ค้อนตีที่
อืม
4 ก็จะเข้าทั้งหมด3 damage แล้วผมก็จบ
สาม
turn ครับ แล้วผมก็เก็บการ์ดที่พิษกลับใต้กองไป